สวัสดีค่ะพี่น้อง มื้อนี้ข่อยก็มาเก็บดอกไม้ มาต่างประเทศ <laughs> มาต่างประเทศก็มาเก็บดอกไม้ไปทอดจ้า ดอกแคอิตาลีจ้าพี่น้อง เบิ่ง ดอกแค เก็บดอกแคข้างทาง โอ้ย นี่คือดอกแคค่ะ ดอกแคขาวๆ นี่จ้ะพี่น้อง เอาไปทอด ทอดกรอบ นี่แหม หม่องมันดกๆ มันจอดรถบ่ได้จ้ะ ก็เลยเก็บหม่องนี้ พุ้นน่ะค่ะพี่น้อง แม่นเมิดเด้จ้ะ พุ้น ข้างทางพุ้น แม่นเมิด จอดรถข้างทางแล้วก็ย่างเก็บค่ะ เดี๋ยวไปทอด เบิ่งแหน่พี่น้อง ข่อยละสะออน เบิ่งแหน่ ว่าบ่ดกก็ดกอยู่เด้พี่น้อง พุ้น พุ้นเบิ่งแหน่ แม่นเมิดจ้ะ เอาได้จ้ะ พอเอา <laughs> เบิ่งแหน่พี่น้อง อันนี้ก็แม่น พุ้นน่ะ นี่อันนี้ก็ทอดเด้อค่ะ นี่ นี่ ไปทอด ชุบแป้งทอดนี่ ก็กินได้เหมือนกันเด้อพี่น้อง ดอกไม้ อุ้ย กลิ่นแม่ กลิ่นแรงแรง กลิ่นหอมคักขนาดจ้ะพี่น้องนี่ เอาไปชุบแป้งทอด อุ้ย จำชื่อบ่ได้ จำชื่อบ่ได้ว่าชื่ออีหยังแล้ว เมื่อกี้นี้เขาบอกอยู่ <laughs> นี่จ้ะ นี่ เก็บเอาก่อนทั้งสองอย่างนี่ล่ะ ป๊าด กลิ่นหอมคักขนาดเลยพี่น้องเอ๋ย นี่ ชุบแป้งทอดนะคะ อร่อยมาก นี่ เห็นไหม อยู่อเมริกาบ่มีค่ะ ก็เลยต้องมาเก็บอยู่อิตาลีพี้ล่ะ จั่งบ่อึด <laughs> ดอกแคกับดอกอันนี้จ้ะ <laughs> ป๊าด กลิ่นแม่ค่ะพี่น้อง กลิ่นแรงแรงค่ะ เนี่ย <laughs> อุ้ย พี่น้องเอ๋ย สะออนค่ะ เบิ่งนี่พุ้นน่ะ เต็มข้างทางอยู่จ้ะพี่น้อง อ่ะ ใส่กะต่าก่อน เนี่ย เอาไปปักแจกันก็งามเด้อค่ะพี่น้องนี่ กินก็กินได้ เป็นดอกไม้ที่กินได้ค่ะ นั่นไง ร่วงโรยแล้วก็มีเด้ อันกำลังบานก็มีจ้ะ เออ โอเค อันเขาเอิ้นข่อยแล้วพี่น้องเอ้ย โอเค โอเค เออ โอเค โอเค <laughs> เขาเอิ้นแล้ว อยู่พุ้นมันหลาย <laughs> ข่อยไปก่อน เอิ้นไปหม่องมันที่หลายๆ พุ้นจ้าพี่น้อง <laughs> คนติดตาม คนมานำ มาเที่ยวอิตาลีกันค่ะพี่น้อง <laughs> นะ พุ้น ก็เลย เขาเลยพามาเก็บดอกไม้ ดอกแค <laughs> ดอกไม้กินได้ ดอกแคป่าอิตาลีค่ะ แล้วก็อันดอกอีหยังอีกจำชื่อบ่ได้ เก็บว่างหั่น ป๊าด พี่น้องเบิ่งแหน่ เอาบ่เถิงดอกพุ้น สูงๆ พุ้น ไส ป๊าด เป็นพุ่มเป็นพวงอยู่พะนะ
เบิ่งแหน่ เบิ่งแหน่ เป็นพุ่มเป็นพวงอยู่นั่นน่ะ
แม่ หักเอาเป็นพวงเลยเป็นหยัง
เอาเอิ้นลิงมาทำไม
นี่ค่ะพี่น้อง งามบ่ ป๊าด ป๊าด เป็นพุ่มเป็นพวงอยู่พี่น้องเอ้ย
On the tree.
ปาดปาดปาดนี่แม่
เพิ่นว่าเบิ่งลิงอยู่เทิงต้นไม้
<laughs> ให้ลิงมาขึ้นให้ได้เป็นหยัง
ลิงใหญ่
เบิ่งแน่พี่น้องปาดปาดปาดเบิ่งแน่ข่อยสะอ่อน
พุ่นน่ะพุ่มใหญ่ๆพุ่นไหม
เออทั้งทั้งพุ่นแม่
ผู้ใดลิงสองตัวสูงๆมาให้นะ
เอา มันเป็นจะปั่นจักรยานมาหั่นบ่ เบิ่งแน่พี่น้องเบิ่งแน่พุ่นน่ะ พุ่นน่ะปูดงามให้งามเหลือ
Dopo.
เอา โอ้ยเนาะ อ้ายงามคักงามเหลือ
เห็นบ่เห็นบ่
เก็บเอา
แซ่บเด้นี่ทอดชุบแป้งทอดนี่
เก็บมา เบิ่งแน่พี่น้อง
อันดับหนึ่งเลย
ดอกแคป่าอิตาลีปาดพุ่มนั่นแหม
คนอิตาลียังวะเบิ่งหันเพิ่นว่า หมู่เจ้าไปชุบแป้งทอดบ่นี่เพิ่นว่า
นั่นเขาเจ้าก็ยังกินคือกันเนาะบ่แม่นกินแต่คนอันอีสานอันเมืองไทยเด้
เขาเจ้าก็กิน
อันนี้ยอดอันนี้กินได้บ่นี่ <laughs> คืองามอัวรวยอยู่แต่นี่
นี่ไงน้องก็อยากได้ยอดสูงๆ
นี่แหมคืองามแต่นี่เก็บกินได้บ่นี่
Molto.
บอกว่าเธอสูงก็ฉันมา ดอกไม้ฉัน
Ma ci sono gli alberi, guarda, stanno lì.
เอามาขึ้นให้แหน่
ล่ามัน
Come cazzo?
<laughs> พุ่นน่ะ พุ่นน่ะแฮงหลายพุ่นน่ะปี๊ดพี่
น้องไงน้องเอาเบิ่งเขาเก็บดอกไม้
Michael, Michael.
เออเดี๋ยวเดี๋ยวเขาว่าให้ไปเบิ่งเขาสิเก็บดอกไม้ให้เบิ่งว่าซั่น
เก็บดอกไม้
คนพื้นที่เขา
I'm not picking her up.
<laughs> อ่ะ
Help me.
อุ้มอุ้มอุ้ม
คนละขาเพิ่นมาคนละขา
You see how much she eats?
อุ้ม อุ้มขึ้น อุ้มขาโอ๊ย
She can climb up there.
เออ
No,
She's a monkey.
เออ
aspetta, aspetta.
เออเอาดอกจุ่มๆเออพ่วงจุ่มๆ
No, veramente, la solleviamo.
นะ
Vuole
Why are you too short?
quello lì vuoi prendere?
เออไปเอาพุ่นสนะมันเอาบ่ถึง
อยากได้อันนั้นอยากได้อันนั้นงามคัก
โอ้ย เอาบ่สูงโอ้ยมันเอาบ่ถึงเอาบ่สูงนะคนเตี้ยโพด
พอแล้วนั่นล่ะอยากได้อยู่มันเอาบ่เถอะได้ดอก
โอ้ยนี่เอา
There's
เขาบอกว่าเอาดอก
เบิ่งพระเอกเขาสิยกนางเอกพุ่น
นี่
Ti prendo.
เออ
เอาอุ้ม
เอา
แบกแบกแบก
Oh my God.
หัวสิทิ่ม บ่ได้บ่ได้บ่มีคันสาวบ่มีไม้สาว โอ้ย เออเอาอันพ่วงดกๆนั่นนั่นนั่น ข้างทางเด้อพี่น้องเอ้ย
Aspetta, aspetta, lo tengo io. Ha preso, ha preso.
เอาอัน
Vedi che mangiato pesce.
เออ เก็บเอา อุ้ยหล่นขูหมดแล้ว มันกันน่ะ
งามบ่
ป๊าดเบิ่งนี่
Farmers find a way.
เออ
ฝ่ามือ
ไปเอาข้างหน้าพุ่นบาดที่นี่พุ่นน่ะ นี่แม่ผักอันนี้แม่
ผักอันนี้กินได้บ่ฮู้
ไปตะเก็บไปลวกเนาะงามงามปงไม้เบิ่งได้พี่น้องเอ้
จักมันกินได้บ่บุ เคยกิน
ย นี่แม่ ผักตำลึง บ่แม่นตำลึงอันบ้านเฮาเด้เขาเอิ้นว่าผักตำลึงอีหยังอะ
นี่น้องอันนี้พวงยาวๆ
อัน พี่น้องเอ้ยข่อยสะอ่อน นี่พุ่นน่ะป๊าดเต็มต้นอยู่ซะ
พวงยาว
เอาพ่วงอัน
ต้นนี้พวงยาวๆ
เออ โอ้ยพี่น้อง มันบานเต็มอยู่ คือมันอัน
ซุปแป้งทอด
เอาไปชุบแป้งทอดละมื้อแลงเฮากินอันนี้น่ะ
<laughs> Stasera.
<laughs>
Stasera mangiamo solo quella. นี่น้องเบิ่งเสียวพวงนี่ให้เบิ่ง
ใส่ดู โอ้
นี่นะ
ยนี่แม่ ตาสะอ่อนแท้พี่น้องเอ้ย
กำลังแซ่บ ไปไงใหม่แล้วได้ยินว่าอุ้ยอุ้ยอุ้ยแล้ว
<laughs> เบิ่งแหน่เพิ่นน่ะ ดกดกแม่นั่นแม่
ดอกพวงงาม
ดกอ่านป่านเอ็นเป็นอยู่ซะ มันหลายหายอีหลีเด้บ้านอันนี้แหม อิตาลีนี่แหม ผักป่ากำลังเริ่มออกเริ่มบานจ้ะพี่น้องเอ้ย
คนป่ากับมัน
<laughs> คนป่ามาเก็บ
พูนพูนเอิ้นแล้วเอิ้นแล้ว
คุณ เอิ้นอีกแล้ว
เขาจะว่าไปหาเห็ดนำกันนี่
เอ้า เอิ้นอีกแล้วอะพู้นน่ะเบิ่งพี่น้อง ได้เต็มตาแล้วเด้ข้าวเดียว มันบ่อึดจ้ะพี่น้องเบิ่งแหน่เต็มข้างทางอยู่
แผนกเอิ้นแล้วอุ้ยอุ้ยมาทางพี่มาสั่นงามเบิ่งเบิ่งพวงนี่
นี่หักเอาพวงนี่
นี่พวงนี่ไหม
ป๊าด
หักเอาสิเลยเนาะ
หักเอาเป็นงาไปโลดเออ
คุณน่ะเบิ่งในอันนั้นย่อยหยดหยดอยู่
ป๊า ดที่เธอเบิ่ง
ย่อยหยดหยด
ย่อยโยดโยดย่อยหยาดหยาดอยู่
ว่าเขาก็สะอ่อนคือกันพุ่นน่ะเบิ่งแน่เบิ่งแน่เบิ่งอันนี้ไหม
โอ้ย เอ้ยสะอ่อนเบิ่งแหน่พี่น้องเอ้ย
คือหมากไฟบ้านเฮานี่ไหม
เออ
หมากหยังเกาะ
เป็นพุ่มเป็นพวงเป็นอัน ย่อยเสียมเสียย่อยซ้ำซางอยู่
ย่อยเสียมเสีย
<laughs> โอ้ยเนาะ
ย่อยคือหมากไฟบ้านเฮาไหม
ดอกจุ่มๆแหมพวงจุ่มๆนะ
นี่แม่พวงนี่แม่เบิ่งเบิ่งเบิ่งป๊าดเบิ่งอันนี้นะ
เออนั่นล่ะพวงจุ่มๆน่ะ ป๊าด พี่น้องเอ้ย โอ้ข่อยสะอ่อนเด้
ยายน้องอันนี้แห่งพวงงาม
อันนี้ยังพวงงาม <laughs> เห็นเท่าใดก็บ่พอได้บาดที่นี่
คุณอันนี้แห่งพวงงามนี่พวงยาวก็กันอีก
เออ
แม่มึง
อะ เอานี่ล่ะ
พุ่นน่ะ
เออ มันจังอันพุ่นน่ะป๊าดพวงบักยาวเลย
พุ่นน่ะ พุ่นน่ะ แม่ เอาตะผีผีผีหัก
เอาแต่งยาวๆเออ เอ้ย
ตกลงนี่ซะ พุ่นน่ะ
พี่น้องเอ้ยเบิ่งแหน่
ย่อยย่ำยางอยู่ เอาพวกนี้นะ เอาบ่เบิดบ่เป็นกินก็บ่เบิดดอก
อันใบมันคือใบผักขี้เหล็กเนาะ
ผักขี้เหล็กเอออุ้ยยอดมันลวกแซ่บก็ใบก็ดอกมันอีก
อ้าวบ่
ยอดลวกแซ่บแซ่บ
มันออกรสชาติขมๆคือผักขี้เหล็กบ่
บ่ขมทอผักขี้เหล็กแต่ว่าแซ่บ
เออ ป๊าดนี่เด้ข่อยสะอ่อนพี่น้อง
เบิ่งพวงนี้อีกพุ่นน่ะ
เบิ่งหักเอาอันยาวๆอันกิ่งยาวเลย
บ่เอาดอก
ห่วย บ่เอาจั่งใดเอามันหมดป่านี่ <laughs> ห่วยอุตส่าห์บินมาจากอเมริกามาเก็บอันดอกแคอันประเทศอิตาลีสมใจเอามันหมดป่านี่เป็นหยัง
สมใจบ่สมใจบ่
<laughs> อยู่อเมริกาบ่มีจ้ะพี่น้อง มันสิมีเป็นบางรัฐเด้อ
จุ่มๆ
แต่ว่าอยู่เท็กซัสบ่เห็นมีจ้ะ ก็เลยพี้ล่ะ ข่อยก็เลย
ยอดมันลวกแซ่บคือหยัง
เอาติ ยอดมันลวกแซ่บพะนะ เพิ่นว่า อยู่อิตาลีมันหลาย ก็เลยบินลัดฟ้ามา มาเก็บดอกแคคักบ่พี่น้อง ข่อยก็ได้
เพิ่นน่ะ
มึงนี่
แต่ฝันว่าเพิ่นสิกินเบิด
กินบ่หมดกะอันว่าแต่ได้สะออน
ว่าแต่ได้เก็บเอา
ว่าแต่ได้เก็บ
เอา
มึงนี่พี่น้อง ตาข่อยหล่นอำสะแล้ว
สองพ่อใหญ่ พุ่นน่ะ
ป๊าด
พอแล้ว เศร้าซะ
มึงนี่พี่น้อง
ต้นนี้พวงยาวกว่าหมู่
พวงไหม ป๊าด สะออนเด้ เอาข่อยหักเอาซะเด้ออันนี้ ป๊าด <laughs> มึงเนี่ยพี่น้องเอ้ย
เบิ่งอันนี้ตุ๊ปุติปิ อันนี้ดอกนกนก
<laughs> เบิ่งติ พี่น้อง
หัวขวน หัวขวน เอาเบิดป่าแล้ว
เอาเบิดป่าแล้วว่าซั่น
เบิ่งอันนี้ดอกอ้วนอ้วน ดอกตุ๊ปุติปิ เบิ่งแปลกๆ เบิ่งพันธุ์นี่ เบิ่งแน่ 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 มันอ้วน
ปาด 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 เอาหักเอาอีกกระดูก
หาเขาเอา เอา อันนี้ดอกอ้วน อันนั้นดอกจ้อย
ดอก เอิ้นคนละพันธุ์ เบิ่งใส่กันแน่น่ะ นั่น ดอกยาว ดอกสั้น
เอาไปเมียอเมริกานำ
<laughs> พู้นน่ะ
เอา
อุตส่าห์บินมาเก็บดอกแคเด้อพี่น้องเอ้ย
พู้นน่ะ ข่อยคักบ่ ตุ๊ปุติปิอยู่พู้น โอ้ย เสียดาย
เอ้ย เนาะ อะ
โอ้ย อันนี้ก็ตุ๊ปุติปิ
หอมก็หอม เอ้ย กลิ่นหอมเนาะ
Dobbiamo caricare le
ยายน้องว่าต้องไปเอารถมาเอามอไซค์ซ้ำนี่มันบ่ มันต้องเต็ม มันเต็มรถ
ไปเอารถ
Take the car.
คนพื้นที่เพิ่นว่าไปเอารถมาใส่รถยายน้องเจ้าเพิ่นนะว่า
เบิ่งแน่ตุ๊ปุติปิ เบิ่งแน่ อันนี้อ้วนอ้วนแน่น้อง ดอกมันคืออ้วนแท้ อันนี้แม่เบิ่งแน่ เอาอีก
เอาอีกกระดูก หักเอาเลย หักเอา
Adesso che prende tutto.
โอ้ย พี่น้อง บ่แม่นข่อยสิพ้อแล้วบอกเขาว่าให้เอารถมาใส่พะนะ มันหลายแล้วพะนะ
Prendo la macchina.
ประชด แปลสิไปเอารถเพิ่นว่า
เอารถ เอาถือไว้ อันต้นนี้มันมีอัน
Da qua.
อ่ะ ถือไว้ก็ดู
Penso, eh.
มึงเนี่ยจ้ะพี่น้อง
Sì.
พู้นน่ะ กะต่านี่อีกเด้ พู้นน่ะ เบิ่ง
เอารถมาใส่
เอารถมาใส่รถเจ้านั่น เอาพ่อไว้ซะก่อนมื้อนี้ เดี๋ยวมื้ออื่นมาเก็บใหม่
Profumo.
เออ หอมเนาะ นั่นกลิ่นหอมน่ะเอ้ย
บ่ได้ไปลักของไผเด้อ